โอ้โหโอ๊ต มา นะครับ เรียบร้อย ถอยดิ เห็นไหม เห็น เดี๋ยว เออ ปิดหน้าปิดตาอีก
ปิดดี
สวัสดีครับผมเอลายไก่ต่อครับสวัสดี FC ทุกคน วันนี้มากับทีมงานครับ ช่างออสลูกพระธาตุแล้วก็ปลาเอก
พระเอก คอซุ้มคอระฆังทองยอดมะขามอ่อน
สูงคอระฆังถอด วันนี้จะมาหาหนูครับผมดูที่หมาย โอเค อนุนพันโอ๊ตครับไปแล้ว
ไม่มีเดือย
นี่ครับอาวุธเรา นี่ตัวนี้ ช่างออสเขาจะใช้อะไรนะ
ดาวนี่ครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มต่อไปอีกก็จะใช้
ผมใช้นี่ครีมครับ
ขี้ใต้ <laughs> ใช้ขี้ใต้ครับ
นี่ครีมกันแดด
ผมจะใช้บ่วงแล้วเรามาดูกัน นี่ผมใช้บ่วง เรามาดูกันครับว่า ใครจะหมันกว่ากัน หนูว่าหนูจะกินอะไรดีกว่ากันครับผม
อย่าไปไว้จังซั่น
โอเคครับเดี๋ยวผม เข้าที่หมายใส่หนูก่อน แล้วเรามาตั้งแคมป์ตอนเย็น
ติดตามมาฝากติดตามด้วยครับ
นี่
ติดตามซุ้มคอระฆังทองด้วยนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไม้ก่อน คืนนี้เรามาดูกัน อีหยัง นี่ครับ เจอทางเขาให้แล้ว ใส่ละไปอีก เห็นไหมดูหนู
เห็นดิจะให้ผมใส่ยังไง เฮ้ยรอยใหม่นี่หว่า ทางอย่างแปลนอะ
เพื่อความหอมครับ ไฟลนอีกรอบ
ช่วงนี้เลย
เล็บครบเลย
ทางนี้นะ
เออวางกัน ใส่ลึกไหมไม่ต้องใส่ลึกนะ นี่ครับ ตรงนี้รู้เรื่อง มีพังพรนะไม้เนี่ย นี่แหละ ไก่ขันใส่กูอีก ไก่ขันครับ ไก่ป่า พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่อง <laughs> ผ่านโอ๊ต
ใส่มะใส่
ผ่านโอ๊ตได้ออก YouTube แล้ว
ใส่มันไหมเนี่ย
แล้วแต่ นี่ใส่ตรงนี้ ที่แหวก เนี่ยเหมาะเลยเนี่ย
เนี่ยจะใส่ตรงนั้นดิ
ดูครับทางเตียนเลย มีไก่ป่าคันใส่ครับ ผลงานรอบแรก โอ้โหโอ๊ต นี่ครับ เรียบร้อย ถอยดิ เห็นไหม เห็น นี่เลย ถ่ายให้มันเห็นรูปเลย แต้มแรกครับ วันนี้ รอบแรก ประเดิมแล้ว ไซโล ใส่กันต่อครับ โอ้ลืมกลับเนาะรถเนาะ นี่ครับ เราต้องเอาไฟจุดให้มันหอม จุดใหม่อีกครั้งแล้วก็ใส่ใหม่เลยครับ เห็นไหม ถ่ายตามนี้แหละ ว้าว ประเดิมแล้วแต้มแรก โอเคครับ ไปกันต่อ หนูยังไม่ออกนะ
น่าจะออกแล้ว
ออกดึกหรือเปล่า
เฮ้ย มันลกๆแบบนี้
กลับไปไหน
กลับหรือบ่วง นี่ทาง นี่ไง
เนี่ยไม้อ่ะเนี่ยบ่วงอ๋อนี่ไง
นี่ไง
ไหนเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยระวังขาดระวังขาด
เรียบร้อยครับ
ระวังขาด
หนูครัวหรือหนูของเขา
โอ้ขาวดิ
หนูครัว หนูครัวปะ
ขาว
เรียบร้อยครับ นี่รอบแรก
มาแล้วมาแล้ว
จัดให้แล้ว
ว่า
หนูครัว
เนี่ย
ครัว
ใจสวย
เพื่อนอยู่ไหนเรียกมาให้หมด
กำลังสวยเลยครับ
จัดแล้วครับ เฮ้ยแต่ว่าเตะกลับหรือเปล่า เตะกลับหรือเปล่าแกเดินลุยมาตึมๆมา
เป็นไง
โอเคครับ ได้แล้วรอบแรก เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันครับหนูอะไรป่ะ หนูครัวหนูต้องเขา
หนูครัว
หนูครัวแหละ
ดูหน้านี่
โอเค ไปอีก มาแล้วมาแล้ว
คิดว่า
เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันครับ
สีอะไรวะ
กดได้มา
อ๋อ
ใช้งาม สวยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> สะบัดต่อ
เอาละ
<laughs>
ใส่ที่เดิมเลย
ที่เดิมจ้ะ
จะวัดทิมตาผม
โอ้มันพามานี่เลยเนาะ
เออ ถ้าใหญ่ขนาดนี้
ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่ผมทำบ่วงเล็กๆ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ หมูยังเนาะ
นี่
หืม หมูยังเนาะ
อะไรอีก ไม่จับก็ตีมือหรอก
นี่รูนึง
มีไหม ไหน
นี่รอยดิน
เนี่ย
รอยดินพัน
โอ้
กลับไม่มาตรฐานนี่หว่า ขาด เฮ้ยมันหนูใหญ่ใส่กลับไปเลยแต่เอ
ขาดครับ หลังนี้ขาด
ใส่กลับไปเลย
มาดูไม่ทันครับรอยดินขาดไปเลย
ไม่อยู่หรอกมันออกมาหากิน
เดี๋ยวใส่ใหม่ครับหลังนี้ขาดครับเดี๋ยวเราแก้มือใหม่
เนี่ย เย็นไปเลยเนี่ย
อู้รอยดินเละเลยครับ
ใส่นี่ด้วยเนี่ย บ่วงอ่ะมีป่ะ
นี่ไงเพียบ
เอามา เอามา
เดี๋ยวใส่ใหม่ครับหลังนี้ขาด
จะมาใส่กับดักครับ เดี๋ยวมาเดินดูบ่วงด้วย
เงียบเงียบ
อ้า
โอ
วเรียบ้ร้อย
เอาปั๊บบ่วงขยับปะ
นี่ไง
อ้าวติดแล้วหนึ่งตัว อีกหนึ่งแต้ม
หลุดหรือเปล่า
ตัวเบลเลย
เฮ้ยตัวเดิมนี่หว่า
หืม
เฮ้ย ไม่ใช่ตัวเดิม
เริ่มไหนอีก
กับดักเดิมไม่ใช่เหรอ
หลักเดิมหลักเดิม
หลักเดิม
หลักเดิม
ตัวที่สองคู่มันหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวตีมือผมอีกเนี่ย เอ๊ะ นั่น ว่าแล้ว
หนูกัดได้ดิ
โอ้
เอาแล้วครับ
คือตอนเช้าก็ได้ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ได้อันนี้แล้ว อะไรนะกับข้าวดึกกับข้าวดึก
อิสแลด
เดี๋ยวเราไปคั่วดึกกันครับผม
อะไรนะที่แกบอกอ่ะ
คั่วดึก
ไม่ใช่
เอียง
ที่แกพูดอ่ะ
มูเยโย
พูดเก่ง โอ้
มอกหัวมาเลย
ย
มอกหัวจะได้จบ
มูเยโย ได้คั่วดึกแล้วครับรอบแรก เดี๋ยวรอบดึกกับรอบเช้า รอลุ้นกัน เดี๋ยวใส่เพิ่มดีกว่าเนาะป๋าเนาะ เออโอ้โห ดูดิ
อะไร
โอ้โห
ระบบHD
ป๋าไม้แกล้งผมอะ
โอ้ยช่วงขาดโอ้ย
โอ้
นี่ครับ ใส่ บ่วงครับใส่บ่วง
เราต้องดูนะครับว่าหนูมันวิ่งทางไหน
เนี่ย
เนี่ย ถ้าวิ่งทางนี้มันจะเบี้ยวนะครับมันจะดันบ่วงออก ประมาณนี้ครับ
นี
อย่าไป่ใส่ต่ำ ใส่ต่ำเดี๋ยวมันตายต่ำอีก
ไป11เพราะว่า
โอเค ไป
โอเค
ดูรังต่อไป
ว่าเนี่ย ทางหนู
ทาง
โอเค
มาครับพี่น้อง
เฮ้ย
ขวดดึกขวดดึก
ก้อยเด็กหรือก้อยเด็ก
<laughs>
เดี๋ยวก็สับมือนะครับ
ทีมงานผู้บ่าวมักเลาะครับ เดี๋ยว เราคั่วดึกแล้วก็
นอน
เต็มหน้าเลย
<laughs> นอนเช้าทีเดียวเลยใช่ไหม
ตี 5ก็ว่านะฮะ
นู่นหันไปหาไปอีกแล้ว นี่แหละครับพ่อครัวประจำทีมงานนะครับผม เด็ดจริงๆ
คกแตกครับ
เอาแล้วครับ
สูตร พ่อหนูฝายเอก นะครับ
สูตรปลาแหลก
ปลาเด็ก พอสมควร
ภาพนี้สวย จริงๆ ไม่ต้องเอฟเฟกต์ครับ ควันไฟล้วนๆ
มันไก่โดนหู
จริง
ได้ไอ้
ได้แสบตายอ่ะ
ไม่ต้องเอฟเฟกต์ครับเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย หม้อคว่ำนี่จบเลย ลื่นไว้หม้อ
หอมหอมหอม หอมครับ
หอมอะไรขั้วหนู
หอมครับพี่น้อง นั่นแหละ
อ้าววันเดือนปีเกือบ แก้ว เหลือไว้ให้บ้างพริกอย่าไปกินเยอะ
บรรยากาศครับพี่น้อง
ไดไอจะเยอะไปหน่อยเยอะหน่อยครับไดไอ